สวัสดีครับผมชาคีคงศรีดีหรือเรียกว่าอาจารย์มอสก็ได้นะครับ
ดิฉันนางสาวปริยาสุดชัยรัตน์หรือจะเรียกว่าอาจารย์ Oungaingg ก็ได้ค่ะ
ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ช่อโตหรือจะเรียกว่าอาจารย์นุกก็ได้ค่ะ
นะครับในวันนี้นะครับพวกเรานะครับตัวแทนนะครับนักศึกษานะครับฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะครับจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับของโรงเรียนสาธิตนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาฝ่ายมัธยมนะครับในวันนี้นะครับพวกเรามาทำอะไรครับอาจารย์ Oungaingg
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนอข้อคิดเก็บความรู้สาระดีๆนะคะเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยค่ะสามารถติดตามเราทางช่องทางไหนตั้งแต่เวลาอะไรได้บ้างคะอาจารย์นุก
อืม
ค่ะทุกคนนะคะสามารถมาติดตามสาระดีๆ คอนเทนต์ดีๆนะคะ ในช่อง Channel ของ YouTube นะคะ ทางของโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีเว็บไซต์ของโรงเรียนด้วยค่ะ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะอุ๊ยอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของวิดีโอของกลุ่มสาระภาษาไทย
เป็นคลิปแรก
ใช
เลยใช่ไหม่คะ
ใช่ค่ะ
ก็แบบ
ตอนนี้ก็ 16 นาฬิกาแล้วนะคะที่เรามาถ่ายทำกันอาจารย์มอสแล้วก็อาจารย์นุกหิวไหมคะเมื่อกลางวันทานอะไรกัน
16 นาฬิกาแล้ว อ่า
หิวมาก
มาคะ
เพราะว่าเมื่อตอนกลางวันเนี่ยทานราดหน้ามาค่ะแบบ
ราดหน้
อุ๊
clean
า
ย
clean เลยค่ะทุกคน
clean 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 ในที่นี้คือ
ใช่
กินเกลี้ยง
กินเกลี้ยงเกลี้ยงหมดเลย clean
กินเกลี้ยง กินเกลี้ยงนะครับ
อาจารย์มอสล่ะคะ
อาจารย์มอนนะครับก็ทานของโปรดนะครับของโปรดของอาจารย์มอนนะครับก็คือข้าวผัดกระเพราหมูสับ
อืม
อุ้
นะครับโอ้
ว้ายน่ากิน
ยหิว
ย
นะหิว
เลย
หิวอะหอมมากตอนนี้
หิวมาก
รสชาติล่ะคะรสชาติ
รสชาตินะครับรสชาตินะครับส่วนตัวนะครับขอออกความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะครับคืออาจารย์มอสเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานนะครับอาหารที่มีรสจัดนะครับรส
อืม อืม อ๋
อืม
จัดมากนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับอาหารที่ผัดกะเพราที่อาจารย์มอสกินเนี่ยมันแบบมีรสชาติที่มันจืดแบบเบาๆไปนิด
อ
อืม
อุ้ย
นึงนะครับ
จืดไปหน่อย
ไม่แซ่บเลย
จืดไปหน่อยไม่แซ่บไม่แซ่บนะครับอาจารย์มอสเนี่ยก็เห็นว่าที่ร้านเนี่ยมีถ้วยอยู่ถ้วยหนึ่งนะครับก็อาจารย์มอสเนี่ยก็เลย
อาจารย์มอสแก้ไขยังไงคะ อืม
ตักเข้ามาหน่อยอันนั้นก็คือน้ำปลาพริกนะครับเอาไปราดข้าว
น้ำปลาพริก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะอาจารย์มอส
ให้มัน ว่าไงครับ
อาจารย์มอสเรียกว่าอะไรนะคะเมื่อกี้
น้ำปลาพริก
น้ำปลาพริกไง
อุ้ยแถวบ้านดิฉันค่ะทุกคนเรียกว่าพริกน้ำปลานะคะ
อาจารย์นุกคนที่ไหนเหรอครับ
เป็นคนภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่แหละค่ะก็เรียกว่าน้ำพริกน้ำปลาค่ะทุก
ภาคใต้ อ่า
แล้วอาจารย์มอสคนที่ไหนคะ
คน
อาจารย์มอสคนภาคกลางครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
อืม อื มแต่ว่าไม่ใช่ว่าคนภาคกลางจะเรียกว่าน้ำปลาพริกเสมอไปนะคะเพราะว่าดิฉันเนี่ยไปเที่ยวที่นครปฐมมาค่ะทุกคนเขาก็เรียกว่าพริกน้ำปลาแล้วทุกคนคิดว่ายังไง
อ่า เอาเหรอ เอา นะ
อ๋อ
คะ
อ่ะอาจารย์มอสมีหลักฐานอะไรอ้างอิงไหมคะว่าเรี
อ่า
อืม
ยกน้ำปลาพริกหรือว่าพริกน้ำปลากันแน่
ใช่ใช่
แล้ว สำหรับอาจารย์มอนนะครับก็ได้ไปนะครับรวบรวมความคิดเห็นนะครับจากชาวอินเทอร์เน็ตมานะครับเป็นบางส่วนนะครับก็เดี๋ยวอาจารย์มอนจะขออ่านทีละหนึ่งอ่านทีละคนนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับจะไม่ว่ากันนะครับมาเริ่มกันที่บุคคลแรกนะครับเขาบอกว่า
อืม
เราเรียกพริกน้ำปลาฮะนะคะไม่สนใจด้วยว่าใครเนี่ยจะเรียกแบบไหนนะคะ
พริกน้ำปลา
โอ้โห
ก็ฉันจะเรียกพริกน้ำปลาเพราะอะไรครับฉันตักแต่พริกนะคะไม่เอาน้ำปลานะคะ
ค่ะ อื
อ๋อก็คือถ้าเกิดจากความคิดเห็นที่อาจารย์มอสพูดมาเนี่ยคือเขาแบบจะเน้นไปที่พริกซะมากกว่า
ม อืมใช
ใช่ใช่ครั่บ
โดยส่วนมาก
อยากกินอะไรเผ็ดๆเนาะไม่ได้เน้น
เขา
ก็เลย
เค็มนะคะทุกคน
ต้องการรสชาติที่มีแต่ความแซ่บ
ใช่ใช่อันนี้
ใช
เผ็ดจาก
คนนี้ก็เรียก
่
พริก
เหมือนฉันเนาะ
เรียกพริกน้ำปลาไปแล้วหนึ่ง
<laughs> เหมือนจะนุก นะครับมาดูอีกหนึ่งความคิดเห็นนะเขาบอกว่าถ้าใส่พริกก่อนน้ำปลาจะเรียกว่าพริกน้ำปลา
อื
อืมเห็นไหม
ฟังให้ดีนะครับถ้าใส่พริกก่อนน้ำปลาเรียกว่าพริกน้ำปลาถ้าใส่น้ำปลาก่อนพริกนะครับจะเรียกว่าน้ำปลาพริกนะ
ม
อืม
อ๋อ
ครับ อาจารย์ทั้งสองท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับความคิดเห็นนี้ครับ
พอเข้าใจได้อยู่นะคะถูกไหมเออ
โดยส่วนตัวนะคะคิดว่าผู้แสดงความคิดเห็นนี้นะคะจะเน้นไปที่กลวิธีในการทำพริกน้ำปลามากก่ว่านะคะหรือว่าน้ำปลาพริกเนี่ยว่าใส่อะไร
ใช ใส่อะไรก่อนก็เรียกอันนั้น
ใส่อะไร
ก่อนก็จะ
ก่อน
ก่อนใส่นั้นก่อนก็เรียก
เรียกอันนั้นนะคะ
ใช่ใช่
นั้นก่อนนะครับมาดูอีกหนึ่งความเห็นนะครับเขาบอกว่านี่คิดว่ามันคือพริกในน้ำปลาแต่เรียกสั้นๆว่าพริกน้ำปลาค่ะ
อ๋อ
เข้าใจไหมอันนี้
อ๋อก็เขาบอกว่าพริกในน้ำปลา
อ๋อ
ปลา
ก็เรียกว่าพริก
เลยเรียกว่าพริก
ก็เลยเรียกว่าพริก
น้ำปลา
น้ำปลาไป
น้ำปลา
ใส่อะไรก่อนเรียก
เลย
ง่ายๆสั้นๆนะ
อันนั้นก่อนเลย
ใช
ครับ
สั้นๆง่ายๆใช่ใช่
่
ขออีกหนึ่งความคิดเห็นนะครับหนึ่งความคิดเห็นสุดท้ายนะครับเขาบอกว่า
อ๋อโอเคค่ะ
เขาเรียกว่าเขาบอกว่ามันก็เหมือนกับข้าวราดแกง
อ๋
ข้าวราด
เพราะว่า
อ
แกง
หรือว่าแกงราดข้าวนั่นแหละมันเหมือนกัน
อ๋อคล้ายๆกันเนาะคล้ายๆ
อ๋อมันพูดสลับไปสลับมาได
เนี่ย
กั้น
มีความคิดเห็นอย่างไรครับ ข้าวราดแกงกับแกงราดข้าว
โดยส่วนตัวนะคะอาจารย์ Oungaingg คิดว่าคำว่าข้าวราดแกงหรือว่าแกงราดข้าวเนี่ยมาในลักษณะเดียวกับพริกน้ำปลาหรือว่าน้ำปลาพริกเลยค่ะแบบแต่
นะครับอาจารย์ยิง
อืม
ว่าถ้าเกิดเอาตามความจริงนะเวลาที่เราจะไปกินข้าวเนี่ยเราก็จะบอกว่าไปไปกินข้าวกันเราจะไม่บอกว่าแบบไปกิน
มีข้าว
ไปกินข้าว
แกงกันอะไรแบบนี้
อะไร
เออ
ไม่กินแกงนะ
เนาะ
ใช่ใช่แล้วก็เลยเรียกว่าอะไรข้าวราด
ครับไม่กินแกง
ข้าวราดแกง
ข้าว
แกง
ก็
แกง
ถูกต้อง
เลยเอาแบบข้าวมาก่อนอันนี้โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
คะ
อืมเดี๋ยวเรามาดูทางความคิดเห็นของอาจารย์นุกบ้างนะคะอาจารย์นุกเนี่ยก็ได้รวบรวมเหมือนกันค่ะรวบรวมมาจากนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ
อ่า
อืม
โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานี่แหละค่ะคนแรกเลยค่ะมาดูกันที่อาจารย์เกมค่ะอาจารย์กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะคะเรียกว่าน้ำปลาพริกค่ะเรียกเหมือนคุณมอสเลยนะคะเรียกเหมือนอาจารย์มอสเลยเพราะ
อืม อ่า หนึ่งและ
เขาบอกว่าอะไรนะคะปริมาณน้ำปลาเนี่ยเยอะกว่าค่ะส่วนอาจารย์เพชรนะคะเป็นอาจารย์กลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ค่ะเรียกว่าวิน้ำปลาพริกเหมือนกันเพราะใส่
มาอีกแล้วหนึ่ง
น้ำปลาพริก
น้ำปลาแล้วโรยด้วยพริกก็คือเขาเน้นปริมาณพริกแล้วก็ค่อยเอาน้ำปลาเอ้ยค่อยเอาพริกมาใส่นั่นเองนะคะ
นะ ต้องการความแซ่บ
ใช่เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นที่ตรงกับดิฉันบ้างอาจารย์ไมเดียค่ะอาจารย์กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะคะเรียกว่าพริกน้ำปลาเพราะว่าอะไรเอ่ยแถวบ้านนะคะเรียกแบบนี้มาตั้งแต่ต้นนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อเริ่มมีการอ้างอิงแถวบ้านนะ
อ่า
ใช่ใช่
คะหลักฐาน
มีการยกข้อมูลมาสนับสนุนเพื่อสร้างความ
เออเรียกมาจากที่บ้านเลย
สร้างความหนักแน่นของหลักฐานมากขึ้นนะ
ใช่ใช่อ่ะทีนี้มาดูอีกคนค่ะเรียกว่าพริกน้ำปลาเหมือนกันนะคะก็คืออาจารย์ก๊อตนะคะกลุ่มวิชาภาษาอะไรเอ่ยคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะภาษาคณิตศาสตร์ก็พอค่ะ
คณิตศาสตร์ค่ะคณิตศาสตร์
<laughs> เล่นมุกไปอีก
คณิตศาสตร์ใช่ใช่นะคะเขาบอกว่าเพราะตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยที่บ้านเนี่ย เรียกกันแบบนี้ค่ะทุกคน
เอาที่บ้านมาอีกแล้ว ยกที่บ้านมาอีกแล้ว
ใช่ ยกที่บ้านมา
อ้างอิงที่บ้านกันมาก่อนเนาะ
อ้างอิงที่บ้านนะครับ
ใช่นะคะแต่ว่าอีกคนนึงค่ะเรามาดูค่ะอาจารย์เอื้องนะคะกลุ่มสาระสังคมศาสนาและวัฒนธรรมนะคะก็คือเรียกว่าพริกน้ำปลาเพราะว่าเห็นพริกก่อนน้ำปลานะคะโฟกัสไปที่พริกก่อน
โฟกัสไปที่พริก
อืมโฟกัสที่สิ่ง่ที่มองเห็น
นั่นเองใช
อ่า
ก่อน
ใช่ใช่เห็นไหมว่าคนเรียกว่าพริกน้ำปลาเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่
นะครับ มีกี่คนครับ
4คนนั่นเองค่ะส่วนคำว่าเรียกน้ำปลาพริกมีเพียงแค่2คนค่ะ
อ่านะครับ สำหรับส่วนของอาจารย์มอนะครับที่รวบรวมมาเนี่ยคนเรียกว่าน้ำปลาพริกนะครับมีทั้งหมด2คนนะครับแล้วก็เรียกว่า อะไรครับ ของอาจารย์นุกเรียกว่าอะไรครับพริกน้ำปลานะครับพริกน้ำปลาเนี่ยมี1คนนะครับ
พริกน้ำปลาค่ะใช่ อืม
เนี่ย
เป็น2-1นะครับของอาจารย์มอสนะครับ
โอเคค่ะในส่วนของตัวเลขนะคะที่อาจารย์ทั้งสองเนี่ยได้แจ้งไปเนี่ยเป็นเพียงข้อแสดงความคิดเห็นเท่านั้นถูกต้องไหมคะ
ใช่
ครับเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะ
ใช่แล้วค่ะอาจารย์แต่อาจารย์
อืม
Oungaingg เนี่ยได้เตรียมหลักฐานนะคะที่แบบค่อนข้างที่จะหนักแน่นแล้วก็มีความชัดเจนเลยทีเดียวนะคะเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นเหมือนข้อสงสัยที่เราสงสัยตอนนี้เลยอาจารย์
อืม ใช่ครับ
อืม
ก็คืออาจารย์พรทิพย์เดชทิพย์ประภาสนะคะนักวรรณศิลป์ชำนาญการเกิดข้อสงสัยแบบอาจารย์ทั้งสองเลยค่ะว่าเรียกน้ำปลาพริกหรือว่าพริกน้ำปลาดีนะคะก็เลยส่งอีเมลค่ะเข้าไปสอบถามราชบัณฑิตยสถานนะคะพุทธศักราช
อืม หรือว่าพริกน้ำปลา
2554 ค่ะว่าสุดท้ายแล้วนะคะจะเรียกว่าอะไรกันแน่ค่ะโดยผู้ที่มาตอบข้อสงสัยนะคะก็คือดร.อนันต์เหล่าเลิศวรกุลกรมการวิชาการของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาค่ะโดยนะคะอาจารย์เขาก็บอกเอาไว้ก่อนเลยว่าคำว่าน้ำปลาพริกหรือว่าพริกน้ำปลานะ
อืม
อืม
คะไม่ได้มีบัญญัติไว้ในเล่มของราชบัณฑิตยสถานนะคะแต่
อืม
คำว่าน้ำปลานะคะรากศัพท์นะคะคำว่าน้ำปลาเนี่ยมีนะคะก็คือน้ำสำหรับปรุงอาหารมีรสเค็มทำจากปลานะคะแล้วก็หมักกับเกลือค่ะส่วนคำว่าพริกนะคะเป็นชื่อไม้ล้มลุกค่ะ
อืม
ผลเนี่ยมีรสเผ็ดมีหลายชนิดมากๆเลยนะคะรากศัพท์เนี่ยก็มามีเหมือนกันเนาะทั้งสองคำนี้ก็คือคำว่าน้ำปลาแล้วก็
อืมใช่เป็นคำนาม
ครับพริกนะครับ
คำว่าพริกนั่นเองนะคะแต่สิ่งที่แตกต่างก็คืออาจารย์เขาแสดงความคิดเห็นอีกค่ะอาจารย์ดร.อนันต์นะคะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรียกว่า
ใช่ใช่ เรียกว่าอะไรต้องพริกน้ำปลาแน่เลยทุกคน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เรียกว่าน้ำปลาน้ำปลาพริกนั่น
น้ำปลาพริกนั่นเอง
ชนะนะครับ
ทำไมทำไมนะ
ฟังเหตุผลนะคะที่เรียกว่าน้ำปลาพริกเนี่ยเป็นเพราะว่าเวลาที่เราใส่หรือว่าทานลงไปนะคะปริมาณของน้ำปลาเนี่ยก็มีเยอะกว่าพริกไม่เพียงเท่านั้นเวลาที่เราทานนะคะรสชาติที่เราโฟกัสนะคะคือรสความเค็มค่ะคือสิ่งที่เราต้องการนะคะเวลาที่อย่างที่อาจารย์มอสบอกว่าอาจารย์มอสใส่ผัดกะเพรา
อืม อ๋อ อืม
อ่า
ก็ใส่เพื่อที่ความ
อาจารย์มอสเนี่ย
ให้เค็ม
เค็ม
ต้องการความเค็มนะครับ
อื
ใช่ ก็เลยเรียกว่าน้ำปลาพริกเพราะว่าเราจะโฟกัสของสิ่งที่ใส่เนี่ยคือการให้รสชาติความเค็มนะคะ
ม
และในตามหลักภาษาเนี่ยคำว่าน้ำปลาเนี่ยเป็นคำนามค่ะส่วนคำ
เป็นคำนามนะครับ
อืม
ว่าพริกนะคะก็เป็นคำนามค่ะ แต่พริกในที่นี้เนี่ยมาเพื่อขยายคำว่าน้ำปลาที่เป็นคำนามนะคะ
น้ำปลา
เพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสที่คำหลักก่อน ก็จะเรียกน้ำปลาขึ้นมาก่อนนะคะ ก็คือน้ำปลาพริกนั่น
พริกนั่นเเอง
อ
เอง
นะครับ
ใช่เป็นไงคะหลักฐานของอาจารย์
ืม
Oungaingg
ก็มีน่าเชื่อ
น่าเชื่อถือไหม
น่าเชื่อถือมากเพราะมาจากอะไรเอ่ย
ถือนะครับเพราะว่ามี จากราชบัณฑิตยสถานนั่นเองนะครับครับ
ถูกต้องค่ะน่าเชื่อถือนั่นเองแต่ว่าทุกคนไม่ผิดนะคะที่ทุกคนจะเรียกน้ำปลาพริกหรือว่าพริกน้ำปลาเพราะว่าอะไรคะเราสื่อสารกันเข้าใจได้ตรงตามจุดประสงค์ที่เราจะสื่อสารกันนั่นเองนะคะใช่ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนจังหวัดอะไรสามารถเรียกได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
อ่าถูกต้องครับ เรียกได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ความต้องการจุดประสงค์ของใครของมันนะครับ
ถูกต้อง อ่าใช่ใช่
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมนะครับสาระการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับที่เกี่ยวกับภาษาไทยนะครับจะเป็นเรื่องใกล้ตัวหรือไกลตัวนะครับก็สามารถเมนใต้คลิปนี้ได้นะครับก็พวกเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเรานักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
คือเลยค่ะ สวัสดีค่ะ